พี่ครับผมอยากสี่เมียเพื่อนอับครับมีวิธีไหมครับ
มีครับ โปรยาสลบเพื่อนกล่อมให้เพื่อนเมาแล้วก็เย็ดครับ อ่ะแล้วกูบอกความจริงเขาไปทำไมวะเนี่ย สวัสดีครับเด็กๆทุกๆคนตอนนี้อยู่กับ Mastermoment ครับ
ก่อนจะไปชมวิดีโอนะครับ ผมมีเว็บมาแนะนำเป็นเว็บสุ่ม TrueMoney ที่ดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับ ชื่อว่า ห้าสิบห้า พาเลทนะครับ สามารถเติมผ่าน TrueMoney Wallet ได้แล้วนะครับ เพียงแค่โอนมาที่เบอร์นี้แล้วก็ใส่รหัสอ้างอิง สิบสี่ ตัวก็สามารถเติมเงินได้แล้ว แล้วก็เราจะมาเล่นเกมใส่แว่นเก็บส่งนะครับ อ่ะ ลองดูกันเลย อืม โอเคครับ ได้มาแล้วครับ วิธีการถอนเงินก็ง่ายๆครับผม เพียงแค่ใส่เบอร์เข้าไปตรงนี้ครับผม อ่ะ เรากดถอนได้แล้วครับ โอเคครับ ไปดูวิดีโอต่อได้เลยครับ
เมื่อวานวันเกิดลุงตู่อวยพรให้เขาหน่อยครับ
ได้ครับผม ขอให้มึงออกจากประเทศไปเร็วๆนะครับแล้วก็ขอให้มึงรีบตายรีบหารีบหงเร็วๆนะครับผมประชาชนเขาเดือดร้อนนี่นะครับอวยพร
พี่มาลีครีบเข้า จี ที เอ เซิร์ฟ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หน่อยครับจากน้องชายสวยสุดหล่อ
เข้าไปก็ไม่มีใครต่อยผมตึงอีกอะดิ เอซ่าหน่อยครับ
ตามหาคนชื่อเจี๊ยบให้หน่อยหนีออกไปสองวันแล้ว
ไอ้เจี๊ยบ มึงกลับบ้านดิเพื่อนมึงให้กูมาตามเนี่ยไอ้เหี้ย มึงเห็นไหมเขามาโดเนทบอกให้มึงกลับบ้านมึงได้ยินไหม
เอาไปลงอ่างนะครับพี่มาลีผมเห็นพี่ไปลงอ่างที่สเปน
ครับ โอ้ผมไม่ผมไม่เคยไปหรอกครับ เดี๋ยวนี้เขานิยมปลูกหมอยไว้บนหัวเหรอครับไม่ใช่ครับผมครับผม
ตะโกนไอสัตว์แก่ตองหน่อยครับมันชอบหลอกเมียว่านอนแต่แอบเล่นเกมกับผมครับ
ไอ้แก่ตอง มึงหลอกเมียเหรอ ฮะมึงแอบเล่นเกมกับเพื่อนเหรอ ไม่ด่าครับ
ควายมาลีสัตว์หมาไอสัตว์นุกนรกส่งมาเกิดตายไม่นานส่วนอีแหม่มอีกระเทยฮีเน่าโดนไอตุ่นเย็ดกลายเป็นไอสัตว์นรกตา
โอ้โห ทุกคนแท็กๆดูดีแม่งโดนนี่แรงเกิน
พี่มาลีอันดับหนึ่งของวงการเสมอครับ เอฟ ซี ครับพี่
ตาพี่แดงแล้วเนี่ยน้องดูมัน donate ดิ donate โคตรแรงอ่ะไอ้เหี้ย
แอ๊กหาแม่มึงอะไอเหี้ยแหม่ม
โอ้โห น้อง donate แรงเกิน พี่มาลีเองจำไม่ได้หรอน้อง น้องก็ donate แรงเก
พี่มาลีคิรับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอยู่ไหนครับ
น โหแม่ง donate แรงจริง
เอาจริงๆนะไอ้มาลีมันไปเย็ด
อืม
พี อาร์ แล้วหลอกเมียว่าไปทำคลิปแกล้งมึงอย่าเสแสร้งเป็นคนดี
มึงมึงรู้ดีเกิน
ด่าไอ้ปั๊บหน่อยครับมันเย็ดตูดเพื่อน
โอ้โห มึงเย็ดตูดเพื่อน คนจังไรชาติหมาเท่านั้นน่ะ
ถามหน่อยดิอยากรู้จริงๆตอนมีเมียสองคนนี้เวลาเย็ดกันนี้สวิงกันทุกรอบปะเรือเย็ดทีละคน
ครับ ก็ เสร็จคนไหนก็คนนั้นมาต่อครับแค่นั้นแหละ
ด่าไอโก้หน่อยแม่งไม่คืนตังผม
เย็ดเสร็จคนเมียอีกคนหนึ่งมาเย็ดเสร็จอีกเมียอีกคนหนึ่งมาแค่นั้นแหละวันละวันละสองรอบ ไอตะแม่ให้ให้ไปกินข้าวไม่กินครับ พี อาร์ คืออันอันดับหนึ่งในใจมาลีใช่ครับน้อง พี่ตาอ่านหน่อยพี่ตาอ่านหน่อยอ่านอยู่ครับ
พี่มาลีครับเฟ้นหนูชอบดูพี่มาลีแล้วตอนนี้เฟ้นหนูเขาไปหาสาวอื่นบอกเขาให้หน่อยค่ะ
ครับ เฮ้ยมึงจะไปหาสาวอื่นทำไมตัวเองมาเป็นเมียพี่ก็ได้มะปล่อยมันไปหาสาวใหม่เถอะหนูสวยไหมล่ะ
ด่านกะกาวาหน่อยมันไม่ค่อยแปรงฟัน
ด่านกกาว่าวหน่อยมันไม่ค่อยแปรงฟันไอ้นกกาว่าวมึงแปรงฟันดิมึงเห็นเพื่อนมึงมาโดให้กูไหม
บอกไอ้มาร์กหน่อยเลิกไล่กดเด็กได้ละจากนนหนองประดู่พลิ้ว
หนองประดู่พิวมันมีด้วยเนี่ยวะกูขอดูหน่อยดิหนองประดู่พิวหนองประดู่พิว
ไอ้เหี้ยอ้วนคอดำน้ำไม่อาบ
ไม่มีนะครับหนองประดู่พิวอะไรของคุณน่ะคุณบ้าเปล่า
ผมรักพี่นะพี่มาลีพี่ต้องกลับมาโนหนึ่งทุกวงการให้ได้นะพี่
ได้ครับ โอเคกดถูกใจให้ผมหน่อยได้ไหมแค่นั้นแหละกดถูกใจให้ผมได้ไหมล่ะ
ด่าไอ้ฟิล์มให้หน่อยครับมันชอบด่าลับหลังขอแบบแรงๆเลยนะพี่ชาย
กูยังเกลียดเลยไอ้พวกด่าลับหลังเนี่ยอย่าให้กูรู้แล้วกันน่ะชีวิตจริงนะปัจจุบันน่ะไอ้พวกลับหลังอ่ะแค่นั้นแหละ
ด่าไอโก้หน่อย
พี่วลีพี่คิงไปไหนอ่ะ
มีเฮียอะไร กินแต่เหล้ายาไง
แล้วพี่แล้วพี่ทำอะไรอยู่
stream
เอาดี
เออ
ด่าไอเสมหน่อยครับไปตีไก่ไม่กลับ
ไหนเอาสาระ
เออ
บ้านเลย
หิวข้าวอ่ะพี่
บอกแม่ดิ
ขอขอขอ wallet ห้าบาทได้ป่ะจะไปซื้อมาม่า
เอาเบอร์มา
เมื่อคืนพี่ต่อยแพ้ผมนะ
เงินสิบบาทนี้ความจริงผมต้องเอาไปซื้อยารักษาแม่ที่เป็นมะเร็งแต่ผมเอามาให้พี่แค่นี้ก็รู้ว่าผมรักพี่แค่ไหนจากตัสหนอง
แล้วเพื่อนพี่ไม่เล่นแล้วเหรอ อะ
ยา
User joined your channel.
แป๊ะซาหนองยา
คงรักเธอเสมอ
พี่ครับด่าไอ้แก้วให้หน่อยครับมันติดพนัน
มัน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 มีด้วยเหรอครับแป๊ะซาหนองยาอะไรเนี่ยมันมีด้วยเหรอครับแป๊ะซาหนองยาเนี่ยครับ
Hey, wake up.
วันนี้ได้ค่ารีเจนซี่ยังครับพี่มาลี
ยังครับอีไม่เป็นหรอกรีเจนซี่อ่ะจะกินของแบรนด์นั่นน่ะสองพันแปดอ่ะได้ปะ
ควายสัตตะลูกกระหรี่ส่วนอีนุกจะตายโหงกับอีการากินีแหม่มชาติหมาไอสัตตะเกาะตังคนดูกูอยากขอสาบแช่งตายหาพร้อมอีดอกนุกโครสถุน
โอ้ โอ้ ดูมัน donate ว่ะไอ้ชนี่ donate โคตรแรงอ่ะไอ้เหี้ย
เรียกไปอาบน้ำน้ำไม่ยอมอาบเสือกมานั่งสตรีม
ผมอาบแล้วครับก็นี่ไงครับเพิ่งเปลี่ยนเสื้อมาเพิ่งซื้อมาใหม่เพิ่งใส่วันแรกเห็นป่ะ ซี ซี ดับเบิล โอ
พี่มาลีครับทำไมนำอาเกกฮวยแล้วมึงเป็นควยระเก๊กจังฮะไอโง่
ทำไมแมนยูถึงตกรอบครับอ๋อเป็นเพราะว่าคุณแทงเยอะครับเจ้าเลยแดกเรียบ
ตาเพื่อนด่าไอ้วายุดี้มันไม่แปรงฟันเหมือนมึงเลย
ทำไมกูจะไม่แปลงอ่ะมึงดูฟันกูนะกูจะให้ดูแค่ครั้งเดียวกูอายผู้หญิงด้วยนะแต่ว่าผู้หญิงผมคุณก็ดูแล้วกัน
ด่าไอตินให้หน่อยชอบด่าเมียลับหลังแล้วหลอกเมียว่ารักมากทำดีต่อหน้ากล้องไอตินไอเวน
แค่นั้นแหละ ข่าวไหม
พี่มาลีผมว่าพี่ดิวชอบพี่จริงๆนะแต่เขาไม่กล้าบอกผมว่าในคลิปเขาแอบยิ้มให้พี่ด้วย
พี่ตาน่ารักจังขอบคุณมากครับ ใช่หรอพี่มาลีครับผมคิดว่าดีชอบพี่จริงๆโอ้เวอร์แล้ว
พี่ตาด่าไอชักหน่อยครับมันชอบแอบผู้ชายขอแรงๆนะพี่
เคี้ยวเม็ดไหมครับ เหลืองจะอ้วกหยีหยีพ่อมึงหยีเดี๋ยวกูเคกไอสัตว์บอกหยีหยี
ด่าไอ้เตี๋ยวหน่อยครับมันชอบด่าหลับหลังครับต่อหน้าทำดีครับแม่มันชื่อนารีครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งครับเดี๋ยวผมเข้าอันนี้ให้ให้ทุกคนดู
ไอ้เหี้ยตาแม่มึงเคยอมคุยกูด้วยหีอย่างดำแม่มึงร้องชิปมูนิโย
อืมพูดไปเถอะครับแม่ผมไม่เคยยอมใครง่ายๆหรอกครับนอกจากเป็นพ่อผมคนเดียว คุณจะมาก็ ใส่ร้ายแม่ผมครับ เมื่อกี้มึงว่าเพื่อนกูจากหนองประดู่พิวเหรอวะเออไม่ไม่ใช่ครับผมไม่ได้ว่าครับ ผมไม่ได้ว่าครับผมไม่ได้ครับไม่ใช่ครับไม่ไม่ใช่ผมครับไม่ใช่ผมครับไม่ใช่ผมครับ
เมื่อกี้มึงว่าเพื่อนกูจากหนองประดู่พลิ้วหรอวะ
ไม่ครับไม่ครับถามคนดูก็ได้ครับเขามาโดเนทบอกเฉยๆครับ ไม่มีอะไรครับพี่
พี่มาลีด่าไอโก้หน่อยครับแม่งปากเหม็น
ไอ้โก้ไอ้เหี้ยไอ้ชาติหมาหัดแปรงฟันบ้างนะไอ้สัตว์
เล่าเรื่องสมัยเล่นน้ำสงกรานต์ตอนวัยรุ่นให้ฟังหน่อยครับ
โอ้ถ้าผมเล่าทุกคนก็ไม่เชื่อผมเหมือนเดิมอ่ะผมไม่อยากเล่าแล้ว
มีครับบ้านหนองยาเคที่พี่ตะดมก็มาจากบ้านหนองยาเล่าที่พี่ยัดหาก็มาจากบ้านหนองยาจากแปะซะบ้านหนองยา
โอ้โห มันมีด้วยเหรอวะไอ้เหี้ยแป๊ะซาบ้านหนองยาอะไรอ่ะ
พี่มาแทงนุกมันไหม พี่ครับผมอยากสี่เมียเพื่อนอับครับมีวิธีไหมครับ
มีครับ โปรยาสลบเพื่อนกล่อมให้เพื่อนเมาแล้วก็เย็ดครับ อ่ะแล้วกูบอกความจริงเขาไปทำไมวะเนี่ย
โชว์ฟันเตะเสือกเหงือกดำ
ใครครับเหงือกดำ ซันเดย์เขียนยังไงวะเซิร์ฟซันเดย์อ่ะ
ด่าไอ้เหี้ยโก้หน่อยมันไม่อาบน้ำฟันไม่แปรงอ้วนก็อ้วนเหมือนมึงทุกอย่างเลยตาเพื่อน
บอกให้มันไปอาบน้ำเองสิมึงมึงเป็นใครมึงยังบอกมันไม่ได้แล้วกูเป็นใครกูจะไปบอกมันได้ ไอ้เหี้ย
ขอให้อีแหม่มตายโหงตายหานะไอชาติหมาตังสิบบาทเอาไปจัดงานศพแม่มึงนะไอตาไอลูกเหี้ย
โอ้โห
Hey, wake up.
ลูกกะหรี่ลูกอีเหี้ยลูกอีสัตว์ลูกอีสันขวานรกควายสถุนอีแม่เป็นแอดควายขอสาปแช่งให้ครอบครัวมึงตายหาตายโหงแบบไม่ไปผุดไปเกิดควาย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
แอดอะเหมือนหล่อจากนนวัยรุ่นสองทีอีคืออีไต
เฮ้ยมันมาว่ะวัยรุ่นสองทีไอ้สัตว์ วัยรุ่นสองทีก็มา
ไอเหี้ยตาไอฟันเหลืองคอดำตดเหม็นตูดเป็นสังคังส่วนนุกกับแหม่มนมเล็กหีดำจากเก้อบ้านหนองอีกึบ
แล้วคุณมีดีแค่ไหนครับมาว่าแม่ผมคุณมีดีแค่ไหนผมถามดิคุณมีดีแค่ไหนวะ
พี่ด่าไอปังให้หน่อยมันติดสกอยมาก
ไอ้ปังมึงจะติดสกอยให้มากนะมึงชอบหมอลำนะ ผมดีใจจังเลยครับพี่ยอมรับและและสู้ครับพูดถูกครับคนดู เอฟ ซี ที่มาเลยครับข้าวโพดติดฟันเหลืองเหลืองเตอะเลย อ่ะกูจะยอมรับ
ข้าวโพดติดฟันครับเหลืองเตอะเลย
กูจะยอมรับคนดูพันห้าคนเลยแค่นั้นแหละ กูจะยอมรับตั้งแต่ตอนนี้เลยที่ฟันกูเหลืองเนี่ย มันก็เหลือนิดเดียวเป็นเพราะว่ากูดูดบุหรี่ตัวตอนนั้นกูดูดจากวันละสองซอง
มึงมีอะไรเปล่าจากครอบครัวประดู่พลิ้วอย่าหวั่นเดี๋ยวกดให้สัตว์
ไม่เอาครับไม่เอาครับมาดูพิวไม่เอาครับ ผมไม่มีผมไม่กล้ามีอะไรกับแก๊งมาดูพิวหรอกครับ
พี่มาลีตะโกนดังๆให้หน่อยครับนารี
นาลี เดี๋ยวผมไปหาแบบปั่นให้ดูว่าหล่อไม่หล่อผมจะใช้
ด่ากูให้หน่อยชอบโพสต์คนอื่นในแอคหลุม
ทุกคนว่า เฮ้ยแมลงวี่ ไอ้เหี้ยมาตอมเหี้ยอะไรกูเนี่ยกูก็อาบน้ำแล้วนะไอ้สัตว์ โดนแมลงวี่ตอมว่ะเหี้ย
สอนนัว พี อาร์ หน่อยครับขอแบบร้องอาเลยครับ
สอนไม่ได้ครับของแบบนี้